สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ วันนี้พา เอฟ ซี มาดูสวนนะที่มีดอกดาวเรืองที่สวยงามมากๆเลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะตกแต่งนะตกแต่งนะประดับประดาไปด้วยดอกไม้นะคะ เอฟ ซี นะนี่ค่ะอันนี้เราก็ถอนหญ้าออกแล้วนะคะนี่ค่ะตรงที่ป้าให้ถอนเนาะนะอันนี้ก็สวยงามมากเลยค่ะโอ้ดอกดาวเรืองเอ่อรุ่งเรืองนะเฟื่องฟูนะสวยเต็มลานสวนหย่อมไปหมดเลยนะคะป๊าดพี่น้องค่ะอืมสวยงามมากเลยนะเนี่ยนี่ว้ายสวยงามมากๆเลยนะนี่ดูดอกดูดอกดูดอกโอ้โหดูดอกนะในการตกแต่งนะพื้นที่เนาะนะนี่สวยงามมากๆเลยนะนี่พี่น้องเอ้ยนี่ว้าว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 สวยงาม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 มากเลยนะคะ เอฟ ซี นะพา เอฟ ซี ทุกคนนะเดินดูดอกไม้นะนี่นะในสวนหย่อมนะอย่าพึ่งหัวอย่าพึ่งวินเด้อพี่น้องอย่าพึ่งวินนะอย่าพึ่งวินนะคะ เอฟ ซี เนาะนะคะสวยงามมากเลยนะคะไปอืมอันนี้ก็เป็นการตกแต่งนะต้อนรับปีใหม่นะ เอฟ ซี เนาะต้อนรับปีใหม่เวลา เอฟ ซี เดินทางมาก็จะได้มาถ่ายภาพนะคะมุมนี้ด้วยนะคะจ้ะในสวนหย่อมนะคะในสวนหย่อมนะเราก็ตกแต่งไปด้วยดอกดาวเรืองนะคะตอนนี้เราก็ออกมาตรงที่ลานองค์พ่อปู่นะคะนะเราจะเห็นองค์พ่อปู่นะสีทองตัดแดงนะคะสีทองตัดแดงเนาะเพราะว่าเวลาไฟนะเขาเรียกว่าไม่ใช่ไฟเนาะแสงพระอาทิตย์ขึ้นนะคะองค์ปู่ก็จะนะโดนสาดด้วยแสงนะพระอาทิตย์นะคะก็จะสวยงามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะตอนนี้ผ้าเรายังไม่ได้เอาออกนะเพราะว่าเดี๋ยวรอก่อนนะไม่ได้เอาผ้าออกเนาะโอ้ดูนะสวยงามมากเลยนะทุกคนสวยงามมากๆเลยนะคะนี่นะคะขอพรนะ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากขอพรองค์ปู่นะตั้งตั้งจิตอธิษฐานนะคะสามจบนะท่องเอ่ออิมินาคาถาองค์พ่อปู่สามจบนะคะอิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะปริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตรโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะนะคะแล้วก็เอ่อตั้งจิตอธิษฐานแจ้งชื่อและนามสกุลนะคะค่ะนะท่านต้องการขอพรสิ่งใดนะให้องค์พ่อปู่นะช่วยเรื่องอะไรนะก็สามารถตั้งจิตอธิษฐานได้อันนี้ก็จะเป็นนาคบริวารนะประจำวันอาทิตย์และวันพฤหัสบดีนะคะโอ้โหสวยงามมากค่ะจีบผ้านะนี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งนะที่เราสามารถมารำตรงจุดนี้ได้เนาะนะคะเพราะว่าด้านหน้านี้ยังติดอยู่ของการตั้งเอ่อฉัตรอยู่เนาะเพราะว่ายังไม่ได้เอาฉัตรลงนะเดี๋ยวต้องรอเวลาก่อน ต่อมาก็จะเป็นนี่นะคะ เอฟ ซี นี่อันนี้ก็บริวารนะคะ ประจำวันพุธวันจันทร์นะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลย เดี๋ยวเราจะพา เอฟ ซี ไปทุกท่านไปดูต้นคอสมอสนะคะ โอ้โห ออกดอกเบ่งบานเรามองไปแต่ไกลเลยนะ เราจะเห็นดอกคอสมอสนะ เต็มไปด้วยดอกไม้นะ สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน ไป เดี๋ยวเราจะเดินไปดูใกล้ๆใกล้ๆนะคะ เราเดินไปดูใกล้ๆ สวยงามมากๆเลย นี่นะคะ ก็จะเป็นสวนอยู่ด้านหน้านะคะ สวยงาม ดอกคอสมอสนะคะ บาดเบ่งบานเบ่งบานเลยทีเดียว โอ้โห เรามาอยู่ในดงดอกไม้แล้วเนี่ย ตรงนี้เดินเข้ามาได้นะทุกคนเดินเข้ามาได้เนาะ นะ เราจะเห็นดอกคอสมอสนะคะ สวยงามมากๆเลยนะทุกคน โอ้โห กำลังออกดอกเบ่งบานเลยทีเดียวเลยนะคะ นู่นนะคะ โอ้ย นะ เหมือนเรามาอยู่ในดงดอกไม้อะไรประมาณนั้นน่ะ นะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะ อืม สวยงาม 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 ดงดอกไม้พี่น้อง โอ้ย เหมือนอยู่ใน โอ้ เหมือนอยู่เมืองนอกเลยทุกคน เออ นั่งลงอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะ เหมือนเราอยู่ในดงดอกไม้อะ ดงแบบ อยู่เมืองนอกเลยดูทุกคน วิว <chuckles> แล้วการแต่งชุดของเราก็เข้า เข้ากับบรรยากาศด้วยนะ ชิวๆ โอ้ย ดูนะฮะ เหมือนอยู่ต่างประเทศเลยนะคะ ดู ว้าว <chuckles> ดูดอกเฟื่องฟ้านะ สวยงามมากเลย ออกดอกบานสะพรั่งเลยนะคะพี่น้องเนอะ นี่นะคะ สวยงาม สวยงาม ไป เดี๋ยวเราไปดูคอสมอสทางด้านนู้นบ้างนะคะ อ่ะ พา เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เดินเยี่ยมชมภาพบรรยากาศยามเช้านะที่ ทุ่งนา นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งนะ โอ้ ที่แขวนโมบายด้วยนะคะ นี่สวยงามมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นฉัตรนะ นี่เป็นฉัตรนะ ที่ยังแขวนอยู่นะ ตุงตุงเนาะ เออ เรียกตุงเนาะนะ สวยงามมากเลยนะคะ เอฟ ซี มาก็ได้ถ่ายภาพด้วยนะคะ โอ้ สวยงามมากเลยนะคะ อ่า เป็นภาพ นี่ ถ้าเราถ่ายภาพมุมนี้เราก็จะเห็นตุงนะ ดูนะ สวยงามมากเลยนะ ว้าว นี่ค่ะ โอ้ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็ดอกคอสมอสนะคะ นี่สวยงามมากนะ ต้นใหญ่มาก สูงด้วยนะคะ เอฟ ซี นะ สูงมากๆเลยนะคะ อ่ะ โอเค พาทุกคนเยี่ยมชมนะคะ ภาพบรรยากาศยามเช้าที่วังปู่นะคะหนึ่งนะคะ ที่เป็นต้นคอสมอสนะคะ โอ้โห กำลังเบ่งบานเลยทีเดียว สวยงามตามอารามทุ่งเลยนะพี่น้องเนาะ เอ้ย งามงามงามฮะ นี่นะคะ เอฟ ซี สวยงามมากเลยนะ พา เอฟ ซี ทุกท่านนะ มาเยี่ยมชมดอกไม้ อ๋อ อันนี้มันเริ่มแก่แล้วเนาะ มันเริ่มแก่แล้ว มันเริ่ม เอ่อ ร่วงโรยรานะ แต่ว่ามันยังเก็บเม็ดได้ใช่ไหม โอ้ มันก็จะร่วงลงไปอีกเนาะ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาอีกใช่ไหม นี่นะคะ ด้านหน้านะ เอฟ ซี อยู่ด้านหน้านะ โซนด้านหน้าเลยนะคะ ตอนนี้ ค่ะ วันนี้นะคะ เอส เอ็น ก็จะพาน้องเฟิร์นนะคะ ไป เขาเรียกว่าไปสะเดาะเคราะห์นะครับ ซึ่งน้องเฟิร์นมีเคราะห์ใหญ่ นะคะ มีเคราะห์ใหญ่เนาะ เอฟ ซี เนาะ นะ แต่ก็ไม่สามารถที่จะบอก เอฟ ซี ได้นะคะ ว่าเป็นเคราะห์อะไรนะคะ จะรู้แต่ว่าเป็นเคราะห์ใหญ่ต้องไปสะเดาะเคราะห์นะคะ วันนี้ก็ เอ่อ ให้ภาษากับบ่าวนุนะคะ เอ่อ ช่วยพาไปนะ วัดที่ เอ่อ ภาษารู้จักนะคะ ที่วังเยี่ยมนี่แหละนะคะ อยู่ใกล้ๆนะ ถ้าไปวัดอื่นแอนก็ไม่รู้จักใครเนาะ ก็รู้สึกว่ากลัว นะคะ วันนี้เนาะนะคะ ก็เราเป็นแม่เองก็ได้ยินแบบนี้เราก็รู้สึกว่าเราก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะ เพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็จะ เอ่อ พาน้องเฟิร์นไปเนาะนะ หลังจากเสร็จภารกิจอะไรต่างๆนะคะ ก็เดี๋ยวรอนะคะ รอภาษานะคะ บ่าวนุมานะคะ ค่ะ ก็อาจจะ เอ่อ ทำพิธีนะคะ ค่ะ ทำพิธีสะเดาะเคราะห์นะคะ ให้กับน้องเฟิร์นนะคะ น้องเฟิร์นเนาะ นะ ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นเคราะห์ใหญ่กันเลยทีเดียวนะคะ พอเราได้ฟังนะคะ เราก็รู้สึกว่าเราก็กลัวแล้วก็ตกใจ ซึ่งเราเป็นแม่เนี่ย จิตใจแม่ก็รู้สึกไม่ค่อยดีนะคะ ที่ได้ยินเรื่องราวแบบนี้นะคะ จ้ะ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ให้น้องเฟิร์นไปไหนนะคะ เพราะว่าพระ พระนะ พระ พระก็ทักเหมือนกันนะ ว่าช่วงนี้ไม่ต้อง เอ่อ ไปไหน ไม่ต้องออกไปไหน อยู่แต่ในบ้าน ห้ามขี่รถ ห้ามอะไรทั้งสิ้นนะคะ จ้ะ แต่ว่าถ้าไปอย่างเงี้ย ถ้าไปวัดไปอะไรก็ไปกับแม่ไปอะไรก็ได้นะคะ จ้ะ แต่ว่าเขาให้เวลาภายในเจ็ดวันนะ หลังจากที่น้องกลับมาจากวัดบ้านเดือนะคะ จ้ะ ที่ไปเนาะ นะ อันนี้ก็มาแจ้งข่าว เอฟ ซี นะคะ ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย